ท่านนายกถึงกับงงเลยย้อนถามข่าวสื่อเลย เอามาจากไหนข่าวยุบสภา
อืม
เอามาจากไหน นักข่าวก็เลยถามได้คุยกับคุณอนุทินไหมบอกอ๋อไม่ได้คุยหรอกเรื่องกรณีนี้แต่ได้ทราบว่าส่งอาหารไปเยี่ยมนะ
ใช่คุณอนุทินโพสต์ภาพค่ะเป็นถุงอาหารที่ส่งมาจากนายกแพทองธาร
อืม
แล้วคุณอนุทินเขียนข้อความว่าท่านนายกแพทองธารกรุณาส่งชุดอาหารกลางวันมาเยี่ยมอาการป่วย ขอกราบขอบพระคุณเจ้านายแสนใจดีครับ
นี่เรียกเจ้านายแสนใจดีครับ อ่ะคุณอนุทินใส่เสื้ออะไรเนี่ย
I am อะไรคะ
ศรีธัญญา
ศรีธัญญา
ฮะ อ๋อเสื้อนี่เขาฮิตอยู่
I am อ๋อเหรอคะเสื้อยังไง
เออเคยเห็นอยู่แวบๆ
I am อะไรคะไอคำที่สาม
ไอ้หนูเคยเห็นไหม เออมีคนเคยจะส่งมาให้น้องไบร์ทใส่เหมือนกัน ฮะ
I am ศรีธัญญาเหรอคะ
อะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่ก็จำไม่ได้สนิทนะ อ่าก็สาธารณสุขไง อ่าเป็นการรณรงค์ ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน นายกเมื่อวานนี้ ถามนักข่าวเลยอะไรอ่ะ ยังไงทำไมถึงจะยุบสภา ข่าวยุบสภาเพราะอะไร นักข่าวก็เลยบอกก็มีข่าวภูมิใจไทยจะคว่ำกฎหมายงบประมาณเพราะไม่พอใจคดีหัวสว
อืม
ท่านนายกบอกไม่มี งบประมาณเนี่ยมันทำร่วมกันเป็นการรับผิดชอบร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาล มันไม่มีหรอก ท่านอนุทินกำลังผ่าตัดตาขอลาต่ออีกสองสามวัน ประเด็นที่ถามท่านอนุทินไหมนายกบอกไม่มีไม่คุยเรื่องนี้เลยมีแต่อวยพรให้หายไวๆ หมายถึงหายจากอาการผ่าตัดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อเสรีภาพเหมือนเดิมไม่มีปัญหา อะทำไมช่วยกันคิดหน่อยมันมีข่าวปล่อยออกมาอย่างนี้ได้ยังไง นักข่าวก็เลยถามเลยต่อไปเรื่องผู้นำจิตวิญญาณของสองพรรค
ก็คือคุณทักษิณกับคุณเนวิน
ของเพื่อไทย เนวินของภูมิใจไทยกำลังสู้รบกันผ่านนิติสงคราม
เรื่องนี้เกินมือนายกรัฐมนตรีหรือไม่
คุณจุลพันธ์อยู่ข้างๆรีบกระซิบบอกเลยสื่อชอบโยง
เออท่านนายกก็เลยบอกว่าสื่อชอบโยงกันเองใช่ไหมโยงนั่นโยงนี่โยงนั่นโยงจนบางทีงงว่ามันเกี่ยวกันจริงหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีอะไรสำหรับทั้งสองท่าน
ทั้งสองท่านเนี่ยนอกรอบเขาคุยกันได้อยู่แล้ว รัฐบาลมีหน้าที่รัฐบาลรักษาเสถียรภาพถามว่าเกินมือไหมจะเกินมือได้ยังไง
ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่จะเกินมือได้อย่างไร
ต้องมั่นใจอยู่แล้วต้องคุมให้ได้ และถ้าจะเกิดอะไรขึ้นผู้นำจิตวิญญาณมันเกิดนอกระบบ แต่อยู่ในระบบเนี่ยตั้งรัฐบาลมันเกิดขึ้นไม่ได้สองผู้นำจิตวิญญาณไม่ได้มีตำแหน่งรัฐบาล นักข่าวใหญ่จะจัดการยังไงกับพรรครัฐบาลถ้ามีพรรคไหนดื้อ
ท่านนายกก็เลยหัวเราะแล้วพูดว่าพูดเหมือนเป็นลูก แต่อย่างที่บอกพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคความเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้วในพรรคบางทีก็ยังไม่ตรงกันเลยแต่ก็ต้องหาจุดจบจนได้
นี่ บางช่วงนักข่าวถามเอาเวลามีกฎหมายสำคัญเนี่ยพรบงบประมาณ
หรือพรบงบปีหกเก้าเนี่ยค่ะ
อ่า Entertainment Complex
เออ
หรืองบหกเก้า เพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะมีประเด็นกันตลอดท่านนายกก็เลยบอกนั่นสิสื่อช่วยตอบให้หน่อยทำไมเป็นข่าวทุกทีเพราะสื่อหรือเปล่าและท่านก็หัวเราะ คือ ไอ Entertainment Complex เนี่ยทำไมท่านนายกไม่รู้เหรอทำไมถึงเป็นข่าว อ่า ผมเป็นลูกของคุณพ่อเนวินคุณแม่กรุณา ผมไม่มีวันจะเห็นด้วยกับร่างกฎหมายคาสิโน Entertainment Complex
ค่ะคุณ
มันมีตรงนั้นไงทำให้คนคิดถึงงบประมาณไง
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเคยยุบสภาได้ไปตรวจสอบเส้นทางข่าวนะคะว่ามาจากไหนอย่างไร
ถามจริงถามก็ถามคนในพรรคเยอะเหมือนกันนะคะว่างงเหมือนกันว่า ว่าทำไมถึงจะยุบสภาเขาจะยุบจะยุบเพราะอะไรนะคะ ภูมิภูมิใจไทยจะคว่ำร่าง อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะคะจริงการการทำพรบเรื่องงบประมาณมันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้ว นะคะของของพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีในเรื่องของการจะยุบสภาเลยท่านอนุทินผ่าตาอยู่นะคะ ไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้เลยค่ะท่านก็บอกว่าขอลาอีกกี่วันนะสองวันสามวันมั้งไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยนะคะมีแต่อวยพรท่านหายเร็วๆไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยแล้วก็คิดว่าจริงๆก็ จริงก็ช่วยกันคิดก็ได้นะคะว่าทำไมถึงต้องมีข่าวแบบนี้ปล่อยออกมามันเพื่ออะไร เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร
นายกมองว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเกินมือท่านนายกไหมกับผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่
ผู้นำจิตวิญญาณสองคนกำลังสู้รบกันอยู่คือใครนะคะ คุณทักษิณกับคุณเนวิน
สงครามที่เกิดขึ้นที่มีคนไปโยงเป็นเหมือนสงครามตัวแทนเนี่ยค่ะ ท่านนายกมองแล้วมันเกินมือท่านนายกแล้วที่จะเคลียร์ปัญหานี้เลยทำให้เกิดข่าวนี้ตลอดเวลา
อ๋อ <laughs> อะไรนะสื่อใช่ไหมอ๋อสื่อชอบโยงใช่ไหมคะโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นนะโยงกันนี่บางทียังงงเลยว่าบางเรื่องมันเกี่ยวข้องกันจริงเหรอนะคะ แต่ไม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 ่มีอะไรค่ะของทั้งสองท่านนี่ จริงๆคิดว่านอกรอบจริงๆแล้วคุยกันได้อยู่แล้วเกินมือไหมที่ที่ที่ตัวดิฉันเองชอบไปเกี่ยวข้องมันจะเกินมือได้ยังไงอะคะ ในเมื่อดิฉันเป็นนายกอยู่มันจะเกินมือได้ยังไงคะคืออ่าเสถียรภาพของรัฐบาลต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะต้องคุมให้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแบบว่า ผู้นำจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างมันก็คงต้องเกิดขึ้นนอก นอกนอกรอบนอกระบบไปแต่ถ้ามันอยู่ในระบบอยู่ใน การจัดตั้งรัฐบาลนะคะ มันก็คงคงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลถูกไหมคะ
นี่เห็นไหมท่านผู้ชม โปรดติดตามดูนะขณะนี้งบประมาณเดี๋ยวจะเข้าสิ้นเดือนนี้ น่าสนใจ แน่ๆเนี่ยมีฝ่ายค้านยกสวนแน่ คุณกฤษ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เจ้าตัวประกาศเลย คุณเท้งบอกอคุณกฤษไม่ต้องแถลงได้ไหม แล้วก็ไปยกสวนในวันนั้นเลย
ไปโหวตสวนเลย อืม
คุณกฤษบอกไม่ได้ถ้างั้นตายเลยกลายเป็นงูเห่าเลย
อย่างนั้นก็ ค่ะ
นั่น
ค่ะ